อ่ะสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นไลฟ์ครั้งที่ สี่สิบห้า นะครับ หัวข้อวันนี้เป็นเรื่องของ อ่าเมื่อการศึกษาหรือการแสวงหาความรู้เนี่ยคือการลงทุนนะครับ เราจะได้ปัญญาชนแบบไหนกลับมานะครับ เอาส่วนที่ผมพยายามจะทำความเข้าใจกับเรื่องของเรื่องราวของ ของความคิดแบบทุนนิยมเนาะ อ่าความคิดแบบทุนนิยมก็คือว่าเราเราเรียนมากเรียนเยอะค่าตัวจะแพงตรงไปตรงมา เราไปเรียนมากขึ้นเพื่อจะได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นเราหวัง เราไม่ได้หวังความรู้เป็นหลักแต่เราหวัง หวังรายได้ที่มันจะมาจากการเรียนหนังสือ นะครับขณะเดียวกันเนี่ยตัวมหาวิทยาลัยทั้งหลายเนี่ยเขาก็ เขาก็มีรายได้จาก จากนักศึกษาที่เข้ามาเรียนนะครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่สอนอยู่ส่วนนี้เป็นการให้ความรู้เนี่ย มันก็เป็นรายได้จาก จากจ้างนะ แม้ว่าเขาจะมีความรู้สึกว่าค่าจ้างที่เขามาสอนหนังสือเนี่ยมาได้น้อยกว่าการที่เขาไปเป็นที่ปรึกษาที่บริษัทนะครับแต่ก็ยังมีอาจารย์ส่วนหนึ่งที่ ที่ ที่ยอมเป็นอาจารย์นะไม่ไปอยู่บริษัทก็จะมีลักษณะนั้นอยู่ แต่ว่ามันเป็น เป็นค่าตอบแทนที่มันจะต้องนะครับไอ้ความสมดุลกันระหว่างตัวธุรกิจ กับตัวความรู้กับตัว คุณธรรม คุณธรรมความดีงามทั้งหลายเนี่ยเส้นแบ่งมันบางลงเอออย่างนี้นะเส้นแบ่งมันบางลงแล้วตัวมหาลัยหลายๆที่เนี่ยเขามองเรื่อง ตัวรายได้ของมหาลัยเพราะว่าถ้ามหาลัยไม่มีรายได้เนี่ยก็ไม่สามารถอาจารย์ได้ใช่ไหม ถ้าจ้างอาจารย์ไม่ได้เนี่ยตัวองค์ความรู้มันก็หายไป เพราะฉะนั้นการบริหารรายได้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของ ของกิจการของมหาวิทยาลัยไปด้วย นะครับ พอยุโรปมันเกิดปัญหายุโรปเนี่ยยุโรปกับอเมริกาเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ ตัวกระแสหลักของโลกในการที่เราจะมีความรู้ นะมีความรู้ไม่ว่าในในในระดับปริญญาตรีหรือว่าปริญญาโทหรือปริญญาเอก เพราะว่ายุโรปกับอเมริกาเนี่ยเขาเป็นคนกำหนดทิศทางของเศรษฐกิจโลก หมายความว่าเขาเป็นคนชี้ว่าโลกเนี่ยจะเดินไปทางไหน ใช่ไหม อ่าเมื่อโลกจะเดินไปทางไหนเนี่ยก็หมายความว่าตัว ตัวศึกษาเนี่ยก็จะผลิตคนในแนวทางนั้นออกมาเพื่อ เพื่อรองรับงาน ของตัวธุรกิจที่จะไปทางนั้น ไอ้การที่เราไปเรียน ที่ยุโรปกับอเมริกาเนี่ยก็เพราะว่า เราจะได้อยู่บนเส้นทางของของการเติบโตของเศรษฐกิจโลกนะเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้มายาวนานนะครับเพียงแต่ว่า แนวความคิดว่าการเรียนเป็นการลงทุนเนี่ย ถ้าคุณไปลงทุน โดยที่เราก็ลืมไปเรื่องนึงว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ประโยคนี้เป็นประโยคที่เราพูดในตลาดหลักทรัพย์นะครับการลงทุนมีความเสี่ยง แต่ว่าความเสี่ยงมักจะโดนมองข้าม เพราะว่ามันไม่เคยเกิดนะครับตลาดหุ้นมันไม่ได้พังบ่อยมันแค่เป็นเรื่องเล่า การศึกษาเนี่ยมันกำลังไปถึงจุดที่มันอาจจะมีปัญหา ปัญหา เลยเพราะว่า ตัวตัวยุโรปเนี่ยมันเกิดปัญหาเรื่องของพลังงาน แก๊สพลังงานไฟฟ้าที่มันเกิดสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน มันทำให้ตัวค่าพลังงานหรือว่าค่าแก๊สเนี่ยมันสูง พอค่าแก๊สมันสูงมันทำให้ค่าไฟแล้วก็สภาวะค่าครองชีพหรือว่าตัวเงินเฟ้ออะไรเนี่ยมันขึ้น นะครับเมื่อมันขึ้นเนี่ย ค่าใช้จ่ายอื่นๆมันตามมา นักเรียนต่างประเทศที่ ที่ยังเชื่อใน ใน ข้อมูลเก่าว่า เศรษฐกิจโลกเนี่ยมันจะเดินตามการชี้นำของ ของยุโรปและอเมริกาก็มาเรียนถูกไหม เราเรามาเรียนปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือค่าครองชีพที่มันมากขึ้น เมื่อค่าครองชีพที่มันมากขึ้นเนี่ยราย ราย เงินที่เตรียมไปมันจะไม่พอแล้วก็งานเศษที่ที่ที่มันเคยหาได้มันก็ไม่มีเพราะว่าตัวเศรษฐกิจของเขาไม่ดี นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมันอาจจะไปถึงจุดของความสูญเสียหนึ่งก็คือเรียนไม่จบ นะ อันนั้นก็คือเป็นความความเสี่ยงประมาณหนึ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นซึ่งหลายคนไม่ได้เตรียมใจไปว่ามันจะไปแล้วเรียนไม่จบ อันก็คือเหตุก็จะมีประมาณนี้นะครับทีนี้ถ้ามาเรียนจบมาได้นะในเจนเนี้ยเพิ่งผมถามว่าเจนเนี้ยเราจะได้คนแบบไหนกลับมานะครับ อันนี้ต้องมาว่ากันเป็นรายคนว่าเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นทุกคนที่ไปแล้วตกระกำลำบาก การที่มันมีเงินเฟ้อแล้วก็มีความยากลำบากมีขโมยขโจรเยอะเนี่ย แล้วการเอาตัวรอดมาได้เนี่ยคุณเอาตัวรอดได้ด้วยด้วยวิธีการแบบไหนนะครับโอกาสที่จะจะดำรงความชอบธรรมหรือว่า โอกาสที่ว่าจะไม่ไม่ก้าวร้าวหรือว่าไม่ไม่ต่อสู้เลยเนี่ยคงจะยากนะครับก็จะผ่านประสบการณ์ที่ค่อนข้างดุเดือดนะ ไว้เจอคนที่กลับมาจากตรงนั้นจริงๆแล้วเดี๋ยวอันนี้ค่อยมาคุยกันอยู่แต่ภาพที่เห็นเนี่ยก็คือว่าเขากำลังทำลาย ทำลายคุณธรรมในใจ ทำลายความดีงามที่อยู่ในจิตใจเรา นะครับ คนที่เรียนหนังสือส่วนใหญ่เป็นคนที่มุ่งมั่นกับความถูกต้องชอบธรรม เราอยู่ใน ระบบที่เชื่อว่า เมื่อ เมื่อทำงานก็มีผลตอบแทนไม่ได้คดโกงใครนะครับใช้ความรู้ความสามารถ ทำทำงาน นะ ขณะที่ว่า สภาวะความเป็นจริงที่เราไปพบเจอเนี่ยมันมี คนเป็นอาชีพ คนที่ระบบอื่นคนที่ ไม่ได้จะใช้ความรู้ความสามารถ ในการปกตินะทั้งปลอมพาสปอร์ตหรือว่า โกงค่าห้องหรือว่าโกงค่าอาหารอะไรประมาณนี้ใช่ไหมหรือว่ารวมถึงเรื่องของการลักขโมยซึ่งมันจะมีอยู่แล้วใน สถานการณ์ที่ว่า ตัวเศรษฐกิจมันไม่ดีนะครับ เราแต่เราไม่ได้พูดถึงภัยสงครามนะเพราะว่าถ้ามันขยับไปถึงภัยสงครามอย่างยังไงมันไม่มีคนมาเรียนอยู่แล้ว มันจะมีแต่นักข่าวนักข่าวเองที่เข้าไปทำงานในภาคสนาม แต่ว่า ตัว ตัวทิศทางของของเงินเฟ้อเนี่ยมันเริ่มทำให้ ให้เจนหน้าหรือว่าเจนที่เรียนอยู่เนี่ยมีปัญหา การที่เราเรามีแนวความคิดว่าเราต้องมีความรู้ เพื่อมีผลตอบแทนทำได้ที่สูงเนี่ยอาจจะไปถึงจุดหนึ่งที่โดน โดนโดนเปลี่ยนในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ผล ผลตรงนี้ตอบยากนะว่ามันมันจะมาเร็วมาช้านะครับ แต่ว่า กระบวนการของโลกที่มองว่ายุโรปกับอเมริกาเป็นเป็นผู้นำของ ของการ พยากรณ์เศรษฐกิจพยากรณ์ทิศทางของธุรกิจเนี่ยมันกำลังถูกเปลี่ยน เพราะว่าเมื่อ เมื่อ เมื่อตัวสถาบันการศึกษาตัวมหาวิทยาลัยเองเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ handle ค่าใช้จ่าย ความล่มสลาย ถ้าตัวนักเรียนที่เรียนอยู่เนี่ยมันมีปัญหาในการที่จะต้องพักห้องเรียนห้าคนหกคนอย่างเงี้ยนะเพื่อจะเพื่อจะอยู่ไปให้รอดแล้วก็กลับมาให้ได้เนี่ย มันมันจะสะท้อนออกมา เร็วๆนี้ที่มันจะมากขึ้นมากขึ้นอาจจะเกิด จะต้อง มีมีม็อบ มีม็อบมีการประท้วงเรื่องเรื่องของความเป็นอยู่ ยุโรปนี่ไม่ใช่ว่าไม่มีประท้วงนะ อาจจะโดดไปนิดนึงนะยุคสมัยที่เขาคิดเครื่องจักรไอ้น้ำแล้วก็ทำเหมืองถ่านหินเนี่ย ทุกคนก็เป็นคนงานลงไปขุดหิน ถ่านหินขึ้นมาใช้นะ จนมันอยู่กันไม่ได้มันติด เรียกอะไรสุขภาพมันย่ำแย่แล้วมันก็ประท้วง ประท้วงมันถึงได้ได้กลับมาถึงสิทธิ สิทธิที่มันได้มีวันหยุดสิทธิที่มันจะได้ค่าตอบแทนหรือว่าการพักเพื่อไปรักษาตัวนะครับยุโรปทำอย่างนี้มาหลายครั้ง ครั้งนี้ก็อาจจะเป็นอีกครั้งหนึ่งซึ่งหมายความว่าคนที่ จะเรียกว่าคน คนที่ พยายามจะกลับมาสู่ประเด็นว่า โลกเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมประเด็นน่าจะเป็นตรงนั้นแล้ว จาก ถามว่ามันเป็นความพลาดไหมที่ว่าเราเรามีการที่มากขึ้นเราเจริญขึ้น มันที่ เป็นไม่ได้เนี่ยเราเรามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ถ้าพูดพูดถึงตัววัดนะ จิตใจเนี่ยอาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง แต่ว่าถ้าพูดถึงวัตถุมันดีขึ้นจริงๆนะครับเรามีไฟฟ้าถึงว่าตอนนี้มันมีสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อก่อนไม่มีอินเทอร์เน็ตนะเมื่อก่อนไม่มีไลฟ์สดครับตอนนี้มันไลฟ์สดได้แต่อยู่สัญญาณมัน drop ลงไปกว่าเดิมเยอะ กว่าที่มัน เราก็รู้สึกว่ามันมีปัญหาอยู่พอสมควร แล้วก็เดี๋ยวค่อยหาวิธีแก้เอานะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งที่สองต่อจากอาทิตย์ที่แล้วเป็นแบบนี้ อาทิตย์ที่แล้วอาจารย์บีไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็สัญญาณก็มีปัญหา สัญญาณก็กระตุกกระตุกจากตัว ตัว Wi-Fi ของที่บ้าน เราวันนี้ลองใช้สัญญาณ อินเทอร์เน็ตของมือถือ แล้วใช้ตัวแรงสี่ สี่อะไรนะสี่เมกะบิต แต่ว่าตัวมือถือมันเหมือนกับว่า ติดติดดับดับมาจากตัว network อีกทีนึงคือตัวส่งสัญญาณ มันไม่ได้ส่ง มันไม่ได้ส่งออกไปในลักษณะของสัญญาณสด มันส่งออกมาโหลดเป็นเป็น loop วนรายการใช้เน็ตอะไรดี <laughs> ไม่เป็นไร หัวหัวข้อก็คือนะพยายามจะกลับมาสู่ประเด็นนะอย่างน้อยมันก็จะได้มีมี อ่ามีบันทึกไว้ในโซเชียลนะบันทึกไว้ในช่องว่าวันหนึ่งวันหนึ่งครั้งหนึ่งเราเคยไลฟ์เนาะ เอ่อเคยไลฟ์เรื่องนี้นะครับ ไม่ไม่ได้มาคุยเพื่อหาข้อสรุปนะครับเพราะว่าหลายคนไม่ใช่ไม่ใช่วาระที่ลูกจะต้องไปเรียน แล้วถ้าคนไปเรียนอยู่เขาก็ทำอะไรไม่ได้นะมันมันอยู่ในสถานการณ์ที่เขากำลังเดือดร้อนนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะกลับไปสู่อย่างที่บอกหลายๆครั้งนะว่าพอเป็นแตรที่หกตอนปลายเนี่ย สิ่งที่มันตามมาก็คือว่าการที่เราทำอะไรเหมือนเดิมเนี่ยบางทีผลมันไม่เหมือนเดิมนะครับ สามสิบปีก่อนการไปเรียนอเมริกาไปเรียนยุโรปเนี่ยเป็นอะไรที่ ดีมากเลยกลับมาแล้วดีแน่นอนไม่กลับมาก็ยังมีงานที่นู่นทำนะฮะ <laughs> ไม่กลับมาก็ยังมีงานทำนะไปเป็น ผู้ช่วยสอนอะไรอยู่ที่อเมริกาอะไรแบบนี้ได้ได้ทั้งหมดเลยถูกไหม แต่พอมันผ่านไปเวลามันผ่านไปสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เรายังใช้กระบวนการของความทรงจำแบบเดิมว่าเออ การไปเรียนอเมริกาการไปไปเรียนยุโรปเนี่ยมันคือสิ่งที่ดี นะครับพอเราไม่ได้ดูรายละเอียดเนี่ยแล้วเราก็ เลือกไปมันก็จะเป็นปัญหาเท่านั้นเองนะครับส่วนไอ้ปัญหามากกว่านั้นก็หมายความว่า ถ้าเรามองการแสวงหาความรู้เนี่ยเป็นการลงทุนนะ อันนี้อาจจะเป็นปัญหา ว่าคุณอาจจะไม่ได้ ไม่ได้ อะไรอะ ไม่ได้ผลตอบแทนตามนั้น ถามว่าการ การเรียนที่เป็นการลงทุนเนี่ยมันคือทำอะไร ก็เหมือนกับว่าคุณไปเรียนวิชาชีพใช่ไหม คุณไปเรียนทำอาหารคุณไปเรียนทำขนมคุณไปเรียนตัดผมเรียน เย็บผ้าอะไรแบบนี้ นั่นนั่นคุณได้อาชีพมาแต่ว่าตัวอาชีพนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้สร้างรายได้ คุณยังต้องมีการลงทุน ซื้อวัตถุดิบมาทำจัดหน้าร้านหาทางขายอะไรอีกจำนวนหนึ่ง มันไม่ได้จบแค่ว่าแค่ว่าไปเรียนรู้ แล้ว แล้วมันจะได้ตามนั้นคือคือจะได้เงินทองตามนั้นนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่อง เรื่องว่าถ้าเรามองทุกอย่างเป็นการลงทุนเนี่ย มันไม่ได้ มันเหมือนเราจะมองสั้นไปว่าถ้าเราเรียนจบคอร์สแล้วเราจะรวยอ่ะคล้ายๆแบบนั้นนะคือการเรียนจบคอร์สที่เป็น เป็นคอร์สลงทุนจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครับ แต่อีกแง่หนึ่งของของสมัยก่อนนะแล้วก็ของหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย เขาเรียนในสิ่งที่เขาชอบเขาเรียนในสิ่งที่เขารู้ นะครับ เมื่อเขา ทุ่มเทกับในสิ่งที่เขาอยากรู้เนี่ย ตัวความที่เขามีสกิลในในสิ่งที่เขาเรียนรู้เนี่ยมันกลับออกมากลายเป็นว่าเขากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ แล้วในความเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆเนี่ยมันทำให้เขามีงาน มันเหมือนกับว่าเออ คนที่ชอบเป็นช่างเขาเขาเรียน เขาเรียนซ่อมมอเตอร์ไซค์แล้วเขาชอบซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วเขาชอบดัดแปลงเขาชอบ ควักกระบอกสูบกลึงน็อตทำอะไรแบบเนี้ยมันเป็นความชอบส่วนตัวของเขาสุดท้ายเขาก็เป็นคนแต่งรถมอเตอร์ไซค์ถูกไหม ซึ่งหมายความว่าเขาเขาก็มีเรื่องที่เขาทำอยู่เป็นประจำก่อนที่ว่ามันจะไปสู่การที่เรียนเพิ่มเพื่อจะกลับมาต่อยอดสิ่งที่เขาทำอยู่ คนที่เป็นแม่ครัวอยู่หรือว่าคนที่ อยู่ในห้องครัว หรือว่ามีร้านอาหารอยู่ก่อนแล้วแล้วไปเรียนทำอาหารบางเมนูเพิ่มบางประเภทเพิ่ม อันนี้มันก็เป็นการต่อยอดจากสิ่งที่เราทำอยู่ก็คือเรามีความชอบในการทำอาหารเป็นทุนอยู่แล้ว แต่ถ้าเราไม่ได้ชอบอะไรเลยแล้วเราไปเรียนทำขนม ยุคนึงเนี่ยจะทำขนมกันเยอะทำคุกกี้นะยุค ทำแจกนะไม่ได้ทำขาย คือมันเหมือนกับทำว่ามีอะไรทำก็โอเคไปซื้อเตาอบมาซื้อแป้งมาผสมแล้วก็อบแล้วก็เป็นคุกกี้ก็เออใส่กล่องแล้วก็ไปแจกปีใหม่ อันก็มีอยู่ส่วนหนึ่งแต่ว่ามันไม่ใช่ส่วนที่ว่าเออจะไปสร้างรายได้นะครับ ส่วนของการสร้างรายได้อย่างที่ที่บอกผู้สร้างพูดเองว่า ความสำเร็จ ความสำเร็จที่มันจะเกิดในลักษณะของโลกกายภาพเนี่ย ก็คือความเข้าใจ ความเข้าใจแล้วก็การยอมรับนะครับแล้วก็คือความกระตือรือร้นแล้วก็ความสนุกสนาน นะ ถ้ามันขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปคุณไม่มีความกระตือรือร้นคุณไม่มีความสนุกสนานในสิ่งที่คุณทำ energy หรือว่าพลังงานบวกมันไม่พอนะครับ มันจะมันจะกดดันในความกดดันนั้นผลงานจะออกมาไม่ดีความสว่างของงานที่คุณทำมันจะไม่มี ถ้าคุณต้องไปเรียน ที่ยุโรปแล้วคุณไม่มีที่อยู่ นะ มีมีที่ที่ที่อ่านมาเนี่ยนอนในเต็นท์ก็ต้องไปกางเต็นท์นอนหรือว่าต้องไปหาที่อยู่ในมหาลัย เพราะว่าด้านไม่มีไม่มีห้องนะครับแล้วยุโรปมันหนาวบางทีคุณอยู่ริมถนนไม่ได้ แต่ว่าแค่ว่าไปแล้วมันไม่มีที่นอนเนี่ยมันก็ลำบากมากแล้วสำหรับคนคนหนึ่งที่ ที่ตั้งใจจะไปเรียนหนังสือเนี่ยเราก็จ่ายค่าเทอมนะ นั่นนั่นก็คือเรื่องหนึ่งว่าว่า ว่าถ้าเรามอง มองการมีความรู้นะครับเพื่อจะกลับมามีรายได้เนี่ยแล้วเราขาด ขาดความเข้าใจกับมันเราขาดความ ความสนุกสนานกับสิ่งที่เราจะทำนะครับแล้วก็ขาดความกระตือรือร้นในการค้นคว้าอะไรเพิ่มเติมเนี่ยมันจะเป็นความนิ่งหรือเป็นความตายตัว พอเป็นความตายตัวเนี่ยสิ่งที่คุณกลับมาก็คือการที่คุณลักษณะของ ของเช้าชามเย็นชาม มันจะนั่งอยู่แล้วก็แบบว่าเออถ้ามีลูกค้ามาก็ดีไม่มีลูกค้ามาก็ช่างมันแต่ว่าคนที่มันกระตือรือร้นก็จะมีเหมือนกับเขาก็จะคิดเขาเองใช่ไหม เออว่ามีมีโปรโมชั่นอะไรมีจัดหน้าร้านแบบไหนหรือว่ามีไปคุยกับใครเอาโบรชัวร์ไปแจก มันจะต้องมีมีความคิดที่มันทำออกมาที่ว่าความคิดพวกนี้มันไม่ใช่ pattern ตายตัวแบบ แบบการตลาดที่เราพยายามจะเรียนมันการตลาดมันก็สอนนะว่าประเมินว่าทำซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำแบบไหนอะไรมาบ้าง ก็เราก็ไปแจกพอเราไปเอาพิมพ์โบชัวไปแจกก็เอาไปปึกหนึ่งปึกหนึ่งแจกมันก็ไม่ได้อยากแจกอย่างเงี้ยแจกไปมันก็มีถังขยะไปแบบนั้นอันก็แล้วแต่แล้วแต่สถานการณ์ โอเค โดยรวมโดยรวมกลับมาพยายามจะเข้าเห็นก็คือว่าการศึกษาเนี่ยถ้าการศึกษามันไม่ได้ผิดนะครับการแสวงหาความรู้มันไม่ได้ผิด นะครับแต่ถ้าเรามองหาการแสวงหาความรู้เพื่อสร้างรายได้คุณต้องคิดอีก แต่ถ้าคุณแสวงหาความรู้เพื่อความรู้อันนั้นมันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง แล้วมันมียากกว่านั้นก็คือว่า คุณอยากรู้ในบางเรื่องที่มันไม่ควรจะรู้ หลายคนในกลุ่มนี้ก็เริ่มต้นจากอยากรู้เรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของพลังงานแล้วก็ แล้วอ่านเอานะครับอ่านอ่านเอาคนโรงเรียนผมก็เสียตังค์ไปนั่งฟังมา เอ่อบางครั้งเราเชื่อคนง่ายเกินไปแล้วเราพยายามจะจะฝึก จะฝึกหรือว่า จะ จะอะไร พยายามจะฝึกหรือว่าพยายามจะจะจำ หรือว่าพยายามจะเชื่อมโยงเออเชื่อมโยงเนื้อหาที่เขาสอนนั่นนะ แล้วหลายๆเรื่องเนี่ยบางทีแล้วมันไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงแบบนั้นนะครับกว่ากว่าที่เราจะมาเจอผู้สร้างเนี่ยแล้วก็เป็นเส้นทางแบบนี้โอเค อ่ะ งั้นก็ไลน์นี้ก็ปิดไปอย่างนี้เลยแล้วกันนะเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วสัญญาณแย่มากนะครับ ก็ เดี๋ยวหาทางปรับปรับสัญญาณกับกับสาม บี บี เขานะว่าเขาจะทำอะไรได้แค่ไหนหรือว่าต้องเพิ่มเราเตอร์เพิ่มอะไรก็ว่ากันไปนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวค่อยแก้ปัญหาดูว่าจะทำได้ยังไง อ่าฮะ เสียงแบบกวาดยาโอเคครับสวัสดีครับ จะอะไร พยายามจะฝึกหรือว่าพยายามจะจะจำ หรือว่าพยายามจะเชื่อมโยงเออเชื่อมโยงเนื้อหาที่เขาสอนนั่นนะ แล้วหลายๆเรื่องเนี่ยบางทีแล้วมันไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงแบบนั้นนะครับกว่ากว่าที่เราจะมาเจอผู้สร้างเนี่ยแล้วก็เป็นเส้นทางแบบนี้โอเค อ่ะ งั้นก็ไลน์นี้ก็ปิดไปอย่างนี้เลยแล้วกันนะเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วสัญญาณแย่มากนะครับ ก็ เดี๋ยวหาทางปรับปรับสัญญาณกับกับสาม บี บี เขานะว่าเขาจะทำอะไรได้แค่ไหนหรือว่าต้องเพิ่มเราเตอร์เพิ่มอะไรก็ว่ากันไปนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่าน